ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นนี่ข้อ 16 จากข้อมูล ก็มีตารางให้มา มีสารละลายกขคงนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้น 0.001 0.01 นี้ไปเรื่อยๆ ค่า Ka ก็กำหนดให้เรามา แล้วเขาถามว่าสารละลายที่มีร้อยละการแตกตัวมากที่สุด และสารละลายที่มี pH ต่ำสุด คือข้อใดตามลำดับ ก็คือแถวแรกจะเป็นร้อยละการแตกตัว แล้วก็อันนี้เป็น pH ต่ำสุดนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 ให้เราเลือกอ่ะ คราวนี้ก่อนอื่นเลย หวังว่าน้องๆจะยังจำสูตรกันได้นะคะว่า สูตรการหา H บวกเนี่ยสำหรับพวกกรดอ่อนก็คือ square root Ka คูณ n โดย n คืออะไร n คือความเข้มข้นนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์การแตกตัวจะเท่ากับ square root k ส่วนด้วย n เนาะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็คูณ 100 ด้วยใช่ปะเสร็จแล้วคราวนี้ ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดมีร้อยละการแตกตัวมากที่สุด แปลว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มากสุด ก็คือถ้าเปอร์เซ็นต์มากสุด แปลว่า k square root k ส่วน n มากที่สุด เขาก็มีให้เราเลือกระหว่างกกับคอ่ะ แล้วก็เช็คทีละตัวกไก่กไก่ เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเท่ากับ square root k ส่วน n คูณ 100 k คืออะไรคะ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5 n คือ 0.001 ก็คือ 10 กำลังลบ 3 คูณ 100 ก็จะเท่ากับ square root 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 2 คูณ 100 อันนี้ก็ไก่นะอ่ะ คราวนี้มาดูคอควายบ้าง เปอร์เซ็นต์นะคะจะเท่ากับ square root k ส่วน n คูณ 100 square root k คือเท่าไหร่คะ 1.7 คูณ 10 กำลังลบ 4 n คือ 0.01 ก็คือ 10 กำลังลบ 2 ก็คูณ 100 นะคะ ก็จะได้ว่าเท่ากับ square root 1.7 คูณ 10 กำลังลบ 2 คูณ 100 อ่ะ เพราะฉะนั้นกกับคอันไหนเปอร์เซ็นต์มากกว่า ก็ต้องเป็นกอไก่เนอะเพราะกอไก่คือ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ2ส่วนคอควายคือ 1.7 เพราะฉะนั้น ข้อที่เป็นคอควายแล้วก็ตัดทิ้ง อ่ะคราวนี้ pH ต่ำสุด ก็มีให้เราเลือก2ตัวก็คืององูกับคอควายใช่ไหม pH คืออะไรคะ pH เนี่ย pH ต่ำแปลว่า กรดมาก กรดมากแปลว่า H บวก มาก ดังนั้นเราต้องหาตัวที่ H บวกมากที่สุดใช่เปล่า ซึ่ง H บวกเท่ากับ square root Ka คูณ n อ่ะ มาดูทีละข้อนะคะ ช้อยเขามีให้เราเลือกอะไรบ้าง งองูกับคอควายเนาะ ดูคอควายก่อน คอควาย H บวก เท่ากับ square root Ka คูณ n ก็จะเท่ากับ square root Ka คืออะไร 1.8 คูณ ข้อคอควาย 1.7 คูณ 10 กำลัง 10 กำลังลบ4 n คือ 0.01 เพราะฉะนั้น h บวกนะคะจะเท่ากับ square root 1.7 คูณ 10 กำลังลบ4กับลบ2เป็นลบ6ได้คอควายแล้วนะ ส่วนงองู h บวกจะเท่ากับ square root Ka คูณ n 1เหมือนกัน โดย Ka ของงองูเท่ากับเท่าไหร่คะ 5 คูณ 10 กำลังลบ10 n คือ 0.01 เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ square root 5 คูณ 10 กำลังลบ 12อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อไหนมี h บวกมากกว่าคะ คอควายก็เลยตอบข้อ ที่เป็นคอควายเนาะ ก็คือข้อที่2นั่นเอง นะ จากโจทย์ข้อนี้สิ่งที่น้องๆควรจะต้องรู้นะคะ ก็คือพอให้เห็นข้อมูลปุ๊บเขาถามร้อยละการแตกตัวกับ pH ที่ต่ำที่สุดใช่ไหม เราก็คิดถึงสูตร2สูตรนี้ pH เนี่ยมันมาจากค่าไฮโดรเจนไอออนใช่ปะคะ ก็คือค่า H บวกนั่นเอง ก็คือถ้า H บวกเท่ากับ square root Ka คูณ n ส่วนเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ square root K ส่วน n คูณ 100 ดังนั้นเขาถามร้อยละการแตกตัวใช่ไหมที่มากที่สุด มี choice ให้เลือกคือกอไก่กับขอไข่ เราจะได้รู้จักตัด choice นะ ก็เริ่มที่กอไก่ก่อนอ่ะ กอไก่เปอร์เซ็นต์เท่ากับ square root Ka K ส่วน n คูณ 100 ก็ K เป็นเท่าไหร่ n เป็นเท่าไหร่ คูณ 100 แทนค่าคิดเลขออกมาได้ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 2 เก็บไว้ก่อน มาดูคอควายบ้างเท่ากับ square root K ส่วน n คูณ 100 เหมือนกัน แทนค่า k แทนค่า n คูณ 100 จะได้ 1.7 คูณ 10กำลังลบ2คูณ100 ซึ่งเป็น 10กำลังลบ8กับ 10กำลังลบ7อันไหนเยอะกว่า เอ้ย 1.7 กับ 1.8 1.8 ก็มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นกอไก่ก็เลยมีเปอร์เซ็นต์การแตกตัวสูงกว่า ข้อที่เป็นคอควายแล้วก็ตัดทิ้ง เสร็จปุ๊บถาม pH ต่ำสุด ถามงองูกับหรือคอควายใช่ปะเราก็มาดู ใน choice นะคะ ก็มีงองูมีคอควาย คราวนี้ pH ต่ำสุด เราก็มาคิด เอ๊ะ pH ต่ำแสดงว่าเป็นกรดมาก ถ้ากรดมากก็ต้องแสดงว่ามี H บวกมาก ก็คิด H บวกเท่ากับ square root Ka คูณ n แทนค่า k ค่า n ของคอควาย แทนค่า k ค่า n ของงองู แล้วก็ดูว่าอันไหนมากกว่า ปรากฏว่าคอควายมากกว่า ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราก็เลยตอบข้อที่ 2 ก็คือกอไก่กับคอควายนั่นเอง โอเคนะคะ ข้อที่ อันนี้คือข้อที่ 16 16 ตอบข้อ 2 โอเคนะ